คุณเขียนให้หวังอี้เทียนไม่ตายไม่ต้องกลับไปแต่งงานกับแม่นางหลี่ให้เขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่ที่เมืองไทยตลอดไปได้ไหมไม่อย่างนั้น
ไม่อย่างนั้นจะทำไม
เรนเพิ่งรู้ว่าผู้ชายเขามีคู่มั่นแล้ว แล้วตอนนี้ผู้หญิงก็รอให้ผู้ชายกลับไปแต่งงานด้วยอยู่
แต่เรื่องแบบนี้มันก็ขึ้นอยู่กับผู้ชายปะ
ก็ใช่ ตอนนี้ผู้ชายอยู่กับเพื่อนเรน แล้วดูท่าทางเนี่ยเขาน่าจะชอบกันมากด้วย แต่ผู้หญิงเขาบอกว่า ถ้าผู้ชายไม่กลับไปแต่งงานด้วย เขาจะฆ่าตัวตาย ผู้ชายเขาเป็นคนดีมากนะพี่พัดถ้าเขารู้เนี่ยเขาต้องกลับไปแต่งงานด้วยแน่เลยอะ แล้วทีนี้ไอรินมันจะทำยังไงอะ สงสารมันน่ะ
แย่แล้ว
เขาบอกฉันแล้วเขาเตือนฉันแล้วอย่าเขียนเรื่องของหวังอี้เทียน
ก็ ช่วงที่ฉันหยุดเขียนน่ะ มันมีข้อความจากแฟนคลับส่งมาร้อยๆข้อความทุกวันถามว่า ตำนานกระบี่เย้ยฟ้าตอนใหม่เมื่อไหร่จะมาฉันก็เลย
เจ้าได้ขัดคำสั่งข้า
ฉันขอโทษ ฉันไม่คิดว่ามันจะทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายแบบนี้
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เมื่อคืนนี้มีแฟนคลับจากเมืองไทยชื่อเลนส่งข้อความมาหาฉันเขาบอกว่าเขาอยากรู้เรื่องราวของหวังอี้เทียนกับแม่นางหลี่หลี่จะเป็นยังไงต่อไปเพราะว่ามันเกี่ยวกับอนาคตของเพื่อนเขา
เรน พวกนางนั่นเอง แล้วจะตอบไปว่าไงอ่ะ
ฉันก็ตอบไปว่าฉันยังไม่รู้ แล้วเขาก็ตอบกลับมาว่า ฉันรู้ว่าตัวละครในตำนานกระบี่เย้ยฟ้ามีตัวตนจริงๆและคุณคือคนกำหนดชีวิตของพวกเขา ฉันอยากขอร้องเพื่อเห็นแก่มนุษยธรรม คุณเขียนให้หวังอี้เทียนไม่ตายไม่ต้องกลับไปแต่งงานกับแม่นางหลี่ให้เขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่ที่เมืองไทยตลอดไปได้ไหมไม่อย่างนั้น
ไม่อย่างนั้นจะทำไม
เขาว่า ไม่อย่างนั้นเพื่อนเขาจะต้องเสียใจมาก ที่มันเท่ากับว่าฉันได้ทำลายชีวิตของผู้หญิงคนนั้นด้วยมือของฉันเองอะ
ฝากติดตามชมละครดวงใจจอมกระบี่ด้วยนะคะ ดูสดออนไลน์และดูย้อนหลังฟรีได้ทุกตอนทางแอป oneD ที่เดียวค่ะ
ปาฏิหาริย์จากแสงดาวส่งเธอมาใช่หรือเปล่า แค่ลืมตาขึ้นมาก็เห็น ว่าเธอนั้นเป็นเรื่องราวความรักที่ฉันเฝ้ารอ